โรงเรียนบ้านหนองขุย นาคสวัสดิ์ประชานุเคราะห์ ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบเก้า หมู่ที่ ห้า บ้านหนองขุย ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นโรงเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น
โรงเรียนขนาดเล็ก ไม่มีรั้วสูงไม่มีทรัพยากรมากมาย แต่เรามีหัวใจใหญ่ และเชื่อว่าทุกวันคือโอกาสในการปลูกฝังความดีงาม เราจึงออกแบบนวัตกรรมที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง นั่นคือ ห้า กิจวัตรพัฒนาความสมดุลและกระบวนการสำนึกดีสี่ขั้น ในแต่ละวันเด็กๆของเราจะได้ฝึกคุณลักษณะที่ดี ผ่าน ห้า กิจวัตรประจำวันได้แก่ การปรนนิบัติสถานที่สร้างความเคารพต่อพื้นที่ที่เราเรียนรู้ สติเคารพ เข้าแถวเคารพธงชาติ ยืนอย่างมีระเบียบ ฟังอย่างมีจิตสำนึก Mind Training เริ่มต้นวันด้วยการฝึกจิตรู้จักคิดดี Personality Talk ฝึกกล้าพูดกล้าคิดกล้าแสดงออกอย่างเคารพ เอ เอ อาร์ ทบทวนประสบการณ์พัฒนาใจและความคิด ทุกกิจกรรมออกแบบให้สอดคล้องกับมิติพฤติกรรมความคิดการกระทำ และคำพูดโดยมุ่งเป้าหมายพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีคนเก่งคนกล้า และมีความเป็นสากล เราจึงไม่ได้สอนแค่ความรู้ แต่สร้างนิสัยที่ดีขึ้นในทุกวัน และเมื่อเด็กคนใดมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม เราจะไม่รีบตำหนิแต่ใช้กระบวนการสำนึกดีสี่ขั้น คือรู้ตัว รู้ตน รู้ผลกระทบ รู้วิธีจบสถานการณ์ หนึ่ง รู้ตัว ชวนเด็กตั้งสติรู้สึกตัวสงบพร้อมพูดคุยต่อไป สอง รู้ตน ชวนเด็กสังเกตและชี้ให้เห็นพฤติกรรมการคิดการพูดและการกระทำของตนเอง สาม รู้ผลกระทบ ชวนเด็กสะท้อนและเข้าใจผลกระทบ สี่ รู้วิธีจบสถานการณ์ ช่วยเด็กออกแบบพฤติกรรมใหม่ที่ดีกว่าเดิม เปิดโอกาสให้รับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะเรามองว่าทุกความผิดพลาดคือโอกาสในการเรียนรู้ และสำนึกดีไม่ใช่สิ่งที่บังเอิญเกิดขึ้น แต่ต้องฝึกทุกวันอย่างมีระบบ นวัตกรรมนี้อาจดูเรียบง่าย แต่เมื่อใช้ต่อเนื่องทุกวันเด็กของเราก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลง จากเด็กที่ต้องสอนให้เงียบ กลายเป็นเด็กที่ฟังอย่างตั้งใจ จากเด็กที่ต้องเตือนซ้ำกลายเป็นเด็กที่เตือนตัวเองได้ เราคือโรงเรียนเล็ก แต่เรามีระบบสร้างเด็กดีที่ยิ่งใหญ่ เพราะเราเชื่อว่าเด็กดี สร้างได้จากกิจวัตรที่ดีและสำนึกที่ดี